สวัสดียามเช้าค่ะทุกคน ดู หิวอะไรแต่เช้าแท้ เรื่องกินนี่ เรื่องกินนี่เข้าใจจังเลยนะ เรื่องกินนี่ ขออย่างเดียว ดูตา ดูตา ดูสายตาพี่ฝ้ายยามเช้านะทุกคน ง่วงหรือเปล่าเนี่ย ง่วงหรือเปล่าเนี่ย จะมาง่วงมาง่วงอะไรแต่เช้า สวัสดียามเช้านะคะ อากาศดีนะคะวันนี้ ฝนตกรินๆ แต่เช้าเลยนะคะ พี่ฝ้ายอารมณ์ดี อารมณ์ดีแต่เช้า ดู หัวอ้อน การที่เขามาชนเบาๆ นี้ก็คือพี่ฝ้ายอ้อนนะคะ ดู เจ๊อ้วน กินอย่างเดียวเลย ไม่ต้องทำอะไรหรอก กินอย่างเดียว กินแล้วก็อ้วน อ้วนแล้วก็เดินช้า ดูนะคะ พี่ฝ้ายอ้อนนะคะ ความน่ารักของพี่ฝ้ายยามเช้าค่ะทุกคน มาให้กอดมา ให้กอดที กอดหน่อย กอดหน่อย กอดนะคะ แบบพี่ฝ้ายเปื้อนมากเลยตอนเช้า <laughs> แม่ควาญก็เปื้อนไปด้วย เรื่องอ้อนนี่ยกให้พี่ฝ้ายเลย